ชานมสกัดเย็นแบบง่าย ตื่นมาก็ได้ดื่มชานมแล้ว สูตรนี้บอกได้เลยว่าทำง่ายมากเลยนะคะ ใส่น้ำตาล เราจะใช้เป็นน้ำตาลแดงนะคะ สี่สิบ กรัมค่ะ เพื่อนๆก็ไปหาโหลหรือว่าขวดนะคะ มาแช่ชานะคะ จากนั้นนะคะก็จะเติม Cha Tra Mue นะคะ เป็นชาดำ ชา black tea ห่อสีส้มนี้นะคะ สี่สิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าใครอยากให้มันเข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเป็น ห้าสิบ หกสิบ ก็ได้นะ ตามชอบ แต่อัตราส่วนที่เราทำในคลิปอะก็คืออร่อยแล้วกลมกล่อมแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เติมนมสดค่ะ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ <laughs> ลืมเปิด สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปให้ทั่วเลย คือจะบอกว่ามันทำง่ายแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการทำนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีแบบสกัดเย็นไม่ได้ชงผ่านน้ำร้อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เวลานิดนึง จากนั้นนะคะก็คนให้ใบชาแล้วก็นมแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเข้ากันค่ะ คนค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย เมื่อเราพอใจแล้ว อืม เข้ากันแล้วแหละ ต่อไปทำยังไงต่อสำลี ต่อไปก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ สิบสอง ชั่วโมง เห็นไหม สีชามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีชานมแบบนี้ค่ะ แล้วก็หาที่กรองนะคะ กระดาษหรือว่าถุงกรองชาก็ได้ หรือว่าดิปเปอร์ก็ได้นะคะ มากรองกากชาออกค่ะ เห็นไหม สีชาเป็นไง นี่แค่นี้ก็ได้ดื่มชานมแบบง่ายมากอะ แค่ใส่วัตถุดิบไม่กี่อย่างก็ได้กินชานมแบบหอมๆละมุนละมุนแล้วอะ คือวิธีการชงแบบสกัดเย็นอะมันจะทำให้ชากลมกล่อม มันก็ไม่ได้หอมขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดชงกับน้ำร้อนเนี่ยมันจะดึงอโรมาออกมาได้ดีกว่า แต่ว่าความละมุนกลมกล่อมอะสกัดเย็นชนะเลิศจริงๆ เนี่ยก็ได้แล้วชานม ถ้าเกิดว่าอยากจะแอดตัวไข่มุกเพิ่มก็สามารถใส่ลงไปเพิ่มได้เลยนะคะ หรือว่าจะดื่มแบบนี้ก็ได้แบบ อืม ฉันอยากดื่มแค่นี้ก็ดื่มแค่นี้ก็ได้ เป็นไง ง่ายไหม ง่ายเนาะ อันนี้จะดื่มกับน้ำแข็งนะคะ หรือจะดื่มแบบเพียวๆเลยก็ได้ แบบเพียวๆก็แบบที่ขวด แบบที่กรอกใส่ขวดเพียวๆก็เอาไว้ดื่มพรุ่งนี้ <laughs> แล้วก็ดื่มแบบเป็นแก้วเล็กๆก่อน แบ่งดื่มนะคะ เพราะว่ามันจะหวาน สำหรับสูตรก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำลีด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ